ไปไกลเลย
ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
ต้องเชื่อสิ
ผู้ชมกำลังลุ้นเลยเดี๋ยว ว่าพี่เซียนจะ ได้หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ บ่อปลาลุงเสนอฟิชชิ่งเนาะชื่อเต็มๆ ปลา
นะครับ ตัวสุดท้ายในรอบนี้ สิบสองนาฬิกานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ของทีมแม่กลองนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่นะครับพอเรา เข้า
อืม อุปกรณ์ ตักปลาเวลา ช้อนปลาขึ้นนะเวลาต้องจับผู้ชม ลุ้นต้องลุ้นดูท่านผู้ชม จดจ้องใช้สมาธิเพื่อ อุปกรณ์ของเซียนก็จะเตรียมมาเองทุกอย่างนะครับ น้อง แกเตรียมอุปกรณ์แล้วล่ะ นั่นน่ะสิเสียงดังมาเชียว เตรียมอุปกรณ์เตรียมที่นั่ง ครับเออบางทีมัน อากาศดีดีไม่แดดด้วยร่มดี พี่เสียนก็กำลัง จะจดใจต่อเนาะ ลุ้นกัน เหมือนฝนจะตกทางโน้น เงียบสงัด <laughs> ใช้จดใจจ่อเพื่อที่จะ ลุ้นได้หรือไม่ได้นะเซียนก็ตั้งใจ จดจ่อ เมฆมืดมาเลย มันฝนจะตก ปลานั่นนะ อันนี้น่าจะต้นลำไยนะท่านผู้ชมโหต้นใหญ่สวยเชียว นี่เป็นประปา
อะไรครับ สิบห้าพัน ยี่สิบ เลยเจ็ดตอนตกสองเจ็ด เจ็ด เกียร์ประกอบ ลืมเอาข้าวผัดใส่
ต้องหามุมหาฉากจังหวะดีๆก็ขยับขยายไป เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่เหมาะสม พี่เซียนแต่ละท่านก็จะเข้าใจวิธี ทางที่จะทำให้นั่งสะดวกสบายเวลา ทำกิจกรรมหรือนั่งตกปลาท่านผู้ชม ก็หามุมหาฉาก ให้ได้ อันมาตรฐานของท่านเองก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านการ กิจกรรมกีฬาตกปลาก็จะถนัดเข้าใจในด้านนี้เชี่ยวชาญวิธีทำกันนะครับ เป็นกิจกรรมเป็นกีฬาที่ อดทนแล้วก็มีสมาธิ ทีเดียวนะครับแล้วก็เป็น กีฬาที่ลุ้น น่าติดตามน่าลุ้นกันอย่างยิ่งทีเดียวท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์เตรียมมาพร้อมเสร็จสรรพมีทั้งร่มกันแดดอุปกรณ์เหยื่อ เบ็ดสั้นเบ็ดยาวมีตาหลากหลายขนาดนะครับแล้วก็มีโต๊ะ เก้าอี้นั่งให้สรีระร่างกาย อย่างสะดวกสบายไม่ต้องเกร็งนะร่างกายจะได้ ไม่ฝืน ในในการนั่งนะครับ พื้นที่ก็จะต้องหาที่สะดวกที่เหมาะสม จะได้ ไม่ต้อง ร่างกายจะได้ไม่ต้องฝืนคือกล้ามเนื้อเราเวลานั่งจะต้องสะดวกสบาย ในขณะที่ทำกิจกรรมนั้นๆท่านผู้ชมนะครับ พามาเก็บภาพบรรยากาศ กิจกรรมกีฬาการตกเบ็ดตกปลานะครับที่สระตก ปลาลุงเสนอ ฟิชชิ่งนะครับอยู่ ตรงข้ามกับ บึงเออเนาะเรียกอะไรนะบ้านบึงน่ะ นครบึงนั่นเองโอ้ยนู่นๆมองปลามองไปเห็นไหมริบๆน่ะ โอ้ปลาเยอะทีเดียว บรรยากาศดีนะครับรอบๆก็จะมีต้นไม้ต้นมะม่วงต้น หลายๆชนิดปลูกริมบ่อทำให้เกิดบรรยากาศ เย็นสบายเวลานั่งนะเวลาร่มแดดออกก็จะมีร่มไม้ รอบๆตลิ่งบริเวณตลิ่งปลูกเอาไว้ รองรับนะครับแล้วก็มี ร้านอาหารบริการด้วยถ้า เซียน มีความรู้สึก หิวหรืออยากกินอาหารรับประทานอาหารก็จะ มีอาหารไว้บริการเหมือนเช่นทุกๆบ่อ ต้องการอาหาร เมนูไหนก็ข้าวผัดข้าวกระเพราหรือส้มตำข้าวเหนียวก็จะมีไว้บริการ ตลอดเวลาจนกว่าจะยุติ ได้เวลาอันสมควรช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา ก็จะปิดทำการ บริการนะครับ